เอามากิน
แล้วล่ะติ
เร็วแล้ว เดี๋ยวตักเขามาให้ก้อนยายเฝ้ากินโลด
ปิ้งว่า หมกไข่ปลาตัวนี้ ว่าของแซ่บเลยล่ะนี่
โอ้ ตั้งได้บ่ล่ะโต๊ะคือต่อ
ได้ ตักตักโลด
ข้าวเหนียวบ่มีมีแต่ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าก็ได้ก็ย่อยง่าย
จะจำได้ว่าตอนเจ้าเป็นเขยใหม่
นะ
เป็นเขยใหม่ตาปุ่นน่ะ
ได้ไปยัง
ยามเจ้ากินข้าว <laughs> เอ้า
เป็นหยัง
ยามเจ้ากิน <coughs> ยามเจ้ากินข้าวเจ้ากินแบบใดก็เฮ้อ เขยใหม่แหม
ก็นั่งไกลๆตัว
นั่งไกลๆติ
เอ
นั่งไกลๆผ้าเขาอะนะ
อย่ำหยิบย่ำกินก็ค่อยๆหยิบ คำใหญ่บ่ได้ต้องคำน้อยๆจังซี่ ค่อยๆกินก็เป็นข้าวกับปั้นน้อยๆค่อยๆกิน
เฮ้ย เคยไหมนั่งญี่ปุ่นติ
ตัว อืม เออนั่งไกลๆพ่อเฒ่านั่งหนีบ่เจ้าของเห็นนั่งห่างๆแล้วยื้อเอา
เออ เออ เออ
เออได้ได้เพิ่นกินแซ่บเฮาก็บ่กล้าไปใกล้เฮาก็กินแต่อันที่มันไกลๆเพิ่นบ่บ่ค่อยกิน
เออ
กินคำน้อยๆก็ซอบมึงเพิ่นนำหั่นล่ะ
แล้วซื้อมือนี่เด้
ไม่ซุมื้อนี้มัน
ซื้อเออเป็นจั่งใด
มันก็ตอดเขาแล้วแหล้วบ่ไหนอันใดแซ่บแหม ถ้าเป็นคำเขาคำใหญ่ๆแล้วกินแล้วก็เฝ้ากินเฝ้าไป งานมี
กินคำใหญ่ๆ
เอออันใดแซ่บ
ปั้นคำใหญ่ๆเลยแม่นบ่
อันใดแซ่บก็กินอันนั้นล่ะ
โอ้ยบ่บ่มีคำหน่อยคำนั้นแล้ว
เอาสิมีอะไรเรื่องกันล่ะแหม
นั่งเข้ามากับตูดเข้ามาตูดเข้ามาติ
ไว้อันใดแซ่บก็ตู้ใส่ตัว นั่งไกลเฮ็ดหยัง
<laughs> โอ้ย
เรื่องเพิ่นล่ะแหม
ติ
อืม
จังแตกต่างเนาะ
เอาอันใหม่ๆกับใหม่เนาะมันบ่มันก็บ่กล้าเฮ็ด
เอ้ย
ถ้ามันเรื่องกันแล้วมันก็ตูดใส่ตูดใส่ตัว
ตูดใส่ตูดใส่ได้ติ
เฝ้ากินเฝ้าไป อันนี้แซ่บก็ตูดใส่ ไปกินน้ำมันก็กินน้ำก็แซ่บน้ำกัน
อืม
บ่อาย
อันไหนบ่แซ่บดิบัดนี้โอ้อันไหนอัน
อันใดบ่แซ่บก็ตูดออกตัว
อันไหนบ่แซ่บตูดออกซุมื้อนี่ติ
เออ ตูดออก
อื
เพิ่นนั่งนี่บ่ก็ยังนั่งใกล้ๆเพิ่นเลย
ม อืม
อันแซ่บ นี่กินน้ำเพิ่นเลย
กินน้ำกัน
เออแต่เก่านี่ อันไหนแซ่บเฮาก็บ่กล้าลง เฮากินอันที่เพิ่นบ่ค่อยกินน่ะกินก่อนเออกินคำน้อยๆอายแม่เฒ่านำ
อยากอายซื้อมือนี่เด้
อืม เว้ยสิอายหยังลุงแล้วแหมลึงคักแล้วแหม
เฮ้ย มันมีหยังเล่นมา
บ่ตอดใส่กินเฝ้ากินเฝ้าไป ยิ้มแล้วครับไปเฮ็ดงานก็เด้อแค่นั้นตัว
เปิดน่ะเอากิน เดี๋ยวจะเอาอหย่างอีกบ่นั่น
เอาน้ำพริกกันละจักหน่อย
น้ำพริกสิ
อืม
เออเดี๋ยวไปค้นมาให้ข้าวเดี๋ยว
เอาแล้วเจ้าถามเฮ็ดหยังล่ะ
เอาข้อยก็อยากรู้ซื้อนี่ละเนี่ยอัน
อู้ก็เป็นจั่งซั้นล่ะ
เออเป็นสั่นก็เป็นจั่งสั่นละ